ส่วนช่วงนี้จะพาไปแห่พระรอบเมืองกันบ้างนะเพื่อนหลายๆคนเนี่ยเป็นสายบุญสายมูอยากจะเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองเอาห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะพาไปชมขบวนแห่พระงานสมโภชปู่ทวดเขาว่าเขาแดงค่ะเขาได้นำพระแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากศาลเจ้าต่างๆนะในจังหวัดสงขลาไปให้ชาวไทยเชื้อสายจีนแล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยค่ะได้กราบไหว้บูชาอย่างทั่วถึงเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและก็ครอบครัวค่ะรวมทั้งช่วยปัดเป่าขจัดสิ่งชั่วร้ายออกจากเมืองสงขลาด้วยค่ะ
อืม เออพลาดพลาดไม่ได้ลาว ค่ะ
นักว่านี่ค่ะขบวนแห่พระงานสมโภชปู่ทวดหัวเขาแดงค่ะโดยเขามีการอัญเชิญทวดหัวเขาแดงและก็พระจากศาลเจ้าต่างๆในเขตเทศบาลนครสงขลาขึ้นตั้งบนเกียวบนรถยนต์นะที่ได้ตกแต่งอย่างสวยงามค่ะโดยมีนายวันชัยปริญญาสิรินายกเทศมนตรีนครสงขลาและก็ผู้บริหารเทศบาลนครสงขลาเข้าร่วมขบวนธงรวมทางขบวนนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลห้าแล้วก็ขบวนส่งเจ้าเคลื่อนขบวนไปตามถนนต่างๆในเขตเทศบาลนครสงขลาเพื่อให้พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนแล้วก็ประชาชนทั่วไปนี่แหละค่ะในจังหวัดสงขลาได้กราบไหว้บูชากันอย่างทั่วถึงมีการจุดประทัดเสียงดังนะตลอดเวลาเลยที่ขบวนแห่พระเนี่ยเขาเคลื่อนไปตามถนนรอบเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เมืองสงขลาในการที่จะขจัดสิ่งชั่วร้ายเนี่ยให้ออกจากเมืองสงขลาด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม งานสมโภชทวดหัวเข้าแดงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเทศบาลนครหาดใหญ่เขาจัดรวมกับห้าสมาคมจีนในจังหวัดสงขลาค่ะระหว่างวันที่สี่ถึงแปดมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับในวันนี้นะคะซึ่งก็เป็นวันที่สองของงานนะเรียกว่านะคะช่วงทุ่มหนึ่งก็จะมีพิธีเดินธูปเทียนข้ามสะพานอายุวัฒนะส่วนพิธีลุยไฟก็จะมีในคืนของวันที่หกมิถุนายนนะคะเวลาสองทุ่มซึ่งก็เป็นไฮไลท์ของงานสมโภชปู่ทวดหัวเขาแดงเลยซึ่งในแต่ละปีก็จะมีประชาชนเนี่ยมารวมชมพิธีลุยไฟเป็นจำนวนมากสำหรับในวันที่เจ็ดมิถุนายนตัวเช้านะช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาก็จะมีพิธีเทกระจาดแบบโบราณนะคะ
อืม
โดยจะมอบข้าวสารถุงละห้ากิโลกรัมให้กับประชาชนผู้ยากไร้ด้วยค่ะนี่
โอ้ นี่ลองเล่เป็นงานดีๆเดี๋ยวจัดขึ้น
เป็นกิจกรรมอิ่มบุญ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นไปรวมกันได้นะกับงานสมโภชทวดหัวเขาแดงเขาจัดไปจนถึงวันที่แปดมิถุนายนนี้วันนี้ในวันที่หก
อิ่มใจ อืม ค่ะ ค่ะ
หกจุดหกอ่าเป็นวัน
อืม อ่าปันปือลาวนี่
ดีเดย์อย่างที่เขาบอกว่ามีไฮไลท์ของงานอยู่ก็คือเป็นการพิธีลุยไฟเออเพื่อหลายๆคนเนี่ยคือยังไม่เคยเห็นเอาเหมือนเราถ้าเฮาเหมือนน้องด้าอิสลาบันนี้ใช่ไหมก็คือไม่เคยเห็นพิธีเดินลุยไฟไปเล่ให้ได้เออ
อื ม ค่ะ อ่า มัน ค่ะ อืม กลับไปเล่ ไปแล่ได้นะเป็นพหุวัฒนเป็นสังคมวัฒนธรรม
ใช่
ไปเรียนรู้กันได้นะคะส่วนตัวชาวเว้นว่าจะเป็นพิธีเทกระจาดแบบโบราณ
พันปรือ อ๋ออยากเลยเหมือนกันเขาเรียกว่าชีโกะชีโกะอะไรแบบเนี้ยเอออยากรู้ว่าเป็นพันปรือแล้วก็ไป
เออนี่ก็อยากแล่ อ่าใช่ มัน
พิธีเนี้ยคือวันเดย์เจ็ดใช่ไหมพอค่อยไปรวมปุ๊บเขาก็จะมีการหมอบข้าวสารฮาโล
ค่ะ อืม มันให้กับผู้ยากไร้
เราล่ะ
เรายากไร้ไหมล่ะ
<laughs> เริ่มจะอยากไรแล้วเหมือนกัน
ถ้าว่ากินแล้วอ้วนนี่แสดงว่าไม่อยากไรเราเลย
ยิ้มมีพรีมันนั่นเองนะเอาเห็นบรรยากาศแล้วก็อบอุ่นเพราะว่ามีการแห่พระรอบเมืองเอาพระขึ้นบนรถยนต์แล้วก็ไปให้พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนรวมถึงประชาชนทั่วไปเนี่ยได้กราบไหว้ตามนุ่นเส้นทางที่เขาพานั่นเอง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อันค่ะถ้าอยู่ในแค่แค่พื้นที่ใกล้เคียงก็ไปร่วมงานกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ